วันนี้ ซึ่งการจัดงานปีนี้ได้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขให้ความรู้ตลอดจนถึงการรักษา สร้างเครือข่ายผู้ป่วยจำนวน 250 คน กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆด้วย
ประจำปี 2563 ณ วันนี้นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ชยาปีนี้ก็ได้มาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการสนับสนุนของ เรามีนโยบายความจริงเป็นนโยบายของทั่วโลกให้สิ้นสุดภายใน 10 ปีนี้ก็คือ 2570 รักษาไวรัสตับอักเสบ B และ C ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองมีหรือไม่มี จนกระทั่งโรคมันไปข้างหน้าเยอะแล้ว จึงพอป่วยแล้วขั้นตอนสำคัญคือหนึ่งอันดับหนึ่งเลยครับ ต้องมองหาขึ้นมาครับก็คือนำประชาชนเนี่ยมาตรวจ ครับ ก็ ผมก็พูดไปเยอะอนุญาตเปิดงานวัน รู้ทันภัย
ครับ พร้อมนะครับ
ครับผม